สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Line Rangers นะครับก็มาอยู่ในโค้งสุดท้ายในส่วนของ Stage Event นะครับ มาดูกันอันดับ top นะครับเป็นยังไงบ้าง อันดับ147 ล้าน นี่น่าจะโดนแบนอยู่นะฮะ อันดับ 2 เขาเลเวลตำนาน 42 น่าจะเลเวลสูงสุดแล้วนะเขาก็จะชิงเอาที่ 1 นะครับ เกียร์ตัวนี้ผมดูที่ 1 กับที่ 2 ที่ 1 กับถึงมาถึงที่ 10อ่ะ มันก็ได้ไอเทมเดียวกันนะ ค่า status พอๆกันนะผมคิดว่า มาดูในส่วนของ อันดับ 100 ปกติที่เยอะสุดเนี่ย10 ล้าน 12 ล้านนะครับ ถ้าไม่มีโปรเนี่ยประมาณ 10 ล้าน10 ล้าน นี่ครับก็เห็นลุงยุทธอยู่ 103 นะ ลุงแกก็จะขึ้น พยายามขึ้น1 ใน 100นะครับตอนนี้ นี่ใช้ 19 ล้านนะครับ พอใช้เยอะมากใช้เวลาเล่นนี่น่าจะ โอ้โหหลายวันพอสมควรนะฮะ ถ้าเป็นหมื่นๆขนนกอะ่ะ ถ้ารอบนี้ก็จะใช้เวลาแจกอยู่ที่ 7 วันนะครับเพื่อการคัดเลือก คัดโปรออกพวกนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอันดับให้ไหมครับ เพราะว่ารอบนี้ ใช้เวลาตั้ง 7 วันนะปกติจะใช้เวลา 4-6 ชั่วโมงนะในการแจกนะครับในการ เขาเรียกว่าอะไร คัดเลือกอันดับแล้วก็แจกนะครับ แต่รอบนี้ 7 วัน พอโปรเยอะมากอะเราเห็นเนี่ยเราก็รู้แล้ว อัลต้า 26 เนี่ยมันขึ้นมา 19 ล้านคงยากฮะเนี่ย 28 อย่างเยอะเลย คะแนนอันดับ 500 ปกติผม300ไอ้3 ล้านนี่ผมก็อยู่ อันดับ 1 ใน 500 แล้วนะ แต่ว่านี่โอ้โห 7 ล้าน มันใกล้เคียงอันดับ100 กว่าแล้วถ้าเป็นแบบปกติอะ นี่ฮะอันดับ 1,000 นี่4 ล้าน 6นี่ปกติ2 ล้าน 2นี่ก็อยู่ได้ละ มาดูอันดับของผมอะไม่ติด1 ใน 1,000นะครับเอ้ยไม่ติด1 ใน 10,000นะ ปกติ 200,000เนี่ย 200,000 คะแนนก็อยู่1 ใน 10,000ได้แล้วครับ ต้องทำไมถึงต้องเอา1 ใน 10,000ก็ต้องการกบดำ8 ดาว 1 ตัวนะครับ เนี่ย ก็รอดูอีกทีนึงว่าเขาจะเลื่อนอันดับให้ไหมครับแต่ว่ารอบที่แล้วผมคะแนน3 ล้าน อยู่อันดับ 556 แต่ว่าเขาไม่เลื่อนนะตัวเกม มาดูรอบนี้ว่าถ้าไม่เลื่อนอีกอะไรยังไงเนี่ยถ้าปรับปรุงไม่ได้หรือไม่เลื่อนเนี่ย คนคงเลิกเล่นเยอะนะครับ มาดูในส่วนของ1ใน100ทำไมเขาชิงกันนะ มาดูอันของ1ใน100ก่อนนะฮะถ้าเป็นเกียร์ตัวนี้นะมันจะมีค่าอะไรบ้างชุดป้องกันนะฮะเป็นของธาตุมืด มีต้าน skill หลบ skill และ ลดแร่นะครับหลบ skill ต้าน skill ก็จะเป็นค่า คะแนนอยู่ที่ 8.4% นะครับถ้าอัพเต็มก็เป็น 50.2% นะ ส่วนแรกก็ 5% เนี่ยอัพเต็มก็เป็น 30% นะครับเป็นของธาตุมืด ส่วนอันดับ1ใน10นะครับก็จะค่าน่าจะ พอกันนะผมว่า1อันดับ1กับ2 2มาหา10เนี่ยน่าจะพอๆกัน ส่วนค่า status ตัวนี้จะอยู่ 9.2 นะครับ 9.2% ถ้าอัพเต็มก็จะเป็น 55.2% นะครับ ส่วนลดแร่ ก็จะเป็นใน 33% ประมาณนี้นะครับ มาดู มาวิ่งปกติกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่นะปกติผมจะอยู่ที่ 3,000 ไม่มีตัว buff นะครับรอบนี้ไม่ได้เปิด ในส่วนของกาชาเลย ตัวผมก็เก็บไว้นะครับตัวกาชา เก็บไว้ก่อนรอบนี้ ครบรอบ6 ปีก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับ เปิดตัวการันตีก็เกลือ ไม่รู้จะเปิดยังไงละ ลุยไปฮะ ดีที่ไอดีหลักมีบอสจระเข้มีบาวตัวตลกครับเปิดในรอบคอลโบรอบที่แล้วนะ ตีไป นี่ครับวิ่งไป ตัวนี้จะอยู่ที่วิ่งได้ขั้นต่ำ600 เมตรนะ ก็โอเคอยู่ได้คะแนนทีละ 3,000 นะครับ วิ่งไป โอเค ในส่วนของเดือนหน้าโคโลโบ ผมคิดว่าจะเป็นธาตุไฟนะ ถ้าเจอธาตุไฟแล้วก็แต้มจะขึ้นเยอะหน่อย เพราะธาตุน้ำเราเยอะนะ ก็จะตีตายง่ายหน่อย มาแล้วถึง700โอเค ขึ้นได้ไหมเนี่ย ผมน่าจะติดตรงนี้ละ ตีไม่สู้นะครับตีแรงเกิน โอ้โห ตีแตกตัวไปไม่ถึงไหน 746 นะครับ ได้อีก10 รอบ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ขนนกตีนะ ผมเล่นแบบ ใช้แต่ตัวฟรีเล่นนะครับ ได้คะแนนถึง 500,000 ตัวได้มาจากไหนก็เล่น PVP เล่น stage event เอ้ย stage พิเศษ ด่านปกติ แล้วก็ในส่วนด่านหอคอยนะครับ ด่านหอคอยนั้นมันก็จะได้เหมือนกัน ไต่ไป วิ่งไปนะครับ วิ่งไป นี่อาริสผมนี่วิ่งอย่างไวเลย แต่ว่าเกียร์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รอดูในส่วนโคโลโบรอบหน้าว่าผมจะเปิดอะไรดี ถ้าตัวมันดีไปธาตุไฟโหดๆผมค่อยเปิดนะครับ เปิดแล้วผมบางทีผมจะ ลงในส่วน stage event ให้ติด1 ใน 100นะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ตัว buff เลยก็คงไม่ลงอ่ะ วิ่งไป คิดเฉลี่ยนะ ถ้าคนที่มี 10,000 ขนนกอ่ะ ถ้าเล่นด่านปกตินะครับ โอ้โห มันกี่รอบวะเนี่ย ถ้า 500 รอบนะ สมมุติเล่นด่านยากนะครับ เล่นด่านยาก มี 10,000 ขนนก เล่นใช้ 20 ขนนก 500 รอบ โอ้โห 500 รอบนี่เล่นกี่นาทีวะเนี่ย อย่างน้อยๆเกือบวันน่ะ อันเดี๋ยวขอคำนวณนิดนึงนะครับ สมมุติมี 10,000 ขนนกนะ 10,000 ขนนก เล่นไป 20 ขนนกนะ มันก็เล่นด่านยาก 500 รอบ 500 รอบคูณด้วยนาที ผมคิด รวมเวลารอต่างๆนะ 2 นาที ก็เป็น 1,000 นาที 1,000 นาทีหารด้วย 60 ก็คือชั่วโมงนะ โอ้โห 16 ชั่วโมง ถ้ามี 10,000 ขนนกเล่น 16 ชั่วโมง ถ้าเล่นด่านยากนะครับ โอ้ชิบหาย ผมมีตอนนี้ 12,000 ถ้าเล่น ผมเล่นแต่ด่านปกติ เล่นไปทั้งหมด 800 รอบ ใช้เวลาเล่น 26 ชั่วโมง โอ้โห นั่งเล่นน่าจะเหนื่อยพอสมควรอะ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะปรับให้ไหม ถ้าเลื่อนอันดับก็ดีนะครับ อันดับท็อปๆเขาก็ ยังจะเล่นต่อนะ แต่พวกเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับ แต่ว่าข้างบนนี่เขาซีเรียสนะ เขาเติมทีเป็นหลายหมื่นอะ เติมกดกระจายนะฮะดูอันดับ 1 อันดับ 2 ตัวนี้นี่ เลเวลตำนาน 42 นะครับ คิดว่าเติมซื้อ ใช้เพชรขนาดไหนอะ ซื้อรอบทุกน่าจะซื้อทุกรอบมั้ง เลเวลสูงสุดนะครับ ผมยังเห็นคนอื่นเลเวลแค่ 17 18 16 17 เยอะสุด 27 โอ้โหนี่มา 42 เลยเลเวลตำนาน ตีไป กดโล่ไปนะครับตอนนี้ วิ่งไปยาวๆ ผมก็จบที่ 600 ถึง 700 เมตรนะวิ่งแต่ละรอบ วิ่งไปเอาตายตายโอเคได้อยู่ ในเสาที่ 650 มันจะ เป็นเสาตีตายยากนิดนึงฮะแต่ว่ามันไม่มี damage นี่ เป็น candy ครับเป็นป้อม candy ตีไปเอาวิ่ง 700 692 นะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ stage event เนาะ มาดูของผมว่าทำไมขนนกผมเยอะนะครับ บางคนนี่เห็น ขนนกผม 12,000 คือคิดว่าผมไม่เล่น stage พิเศษเนี่ยคือผมเล่นทั้งหมดนะ เปิดให้เห็นแล้วฮะ ID หลักผมเพิ่งมาเคลียร์เสร็จนะครับ ID รองผมเสร็จไปละ ปกติผมจะเล่น ในส่วนของ ID หลักเสร็จค่อยไปเล่น ID รอง เมื่อคืนผมคิดว่ามันจะมีในส่วนของภารกิจ stage event นะครับผมก็เลยรีบเล่นกลัว 10 โมงมันจะปรับปรุงอ่ะมันจะหมด แต่ว่ามันไม่มีให้นะ โอเครับขนนกก่อน แล้วก็ขนนกในส่วนของห้องทดลองนะครับผมก็มาจับตลอดนะ นี่ก็ใช้เพชร เพชรตัวนี้นะครับมีตอนนี้ มี 250,000 นะ เนี่ยถ้าเป็นกระดานขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้ผมกดแค่1ครั้งถ้าได้ขนนกอันนึงก็พอฮะถ้าเราสุ่มตัวต่อไปมันจะได้เนี่ยกบ EXP แน่นอนฮะ ยังไงก็ได้กบ EXP กบจับ1ครั้งพอ ก็แล้วแต่ว่าใครจะมากดขนนกแต่ผมกดนะครับ หรือบางคน จะมาร้านค้าก็ได้นะครับมา ส่วนของซื้อกบดำไอ้กบแดง8ดาวนะ ใช้ 160,000 คะแนนนะครับ ก็แล้วแต่เลย ก็จะประมาณนี้ฮะ ในส่วนของเหรียญผมมี 444M อันนี้ผมสะสมไปเรื่อยนะค่อยอัพทีเดียวนะครับผมรออัพในส่วนของรอบหน้านะ ก็จะอัพให้พวกนี้ให้เป็น 80-90 ก่อนนะครับ ทีแรกว่าจะอัพให้มันเต็ม 99 ก่อนทีละช่องทีละช่องแต่ว่า แต่ว่าตัวอื่นมันยังน้อยอยู่เลยอะ มีแค่ว่องไวนะที่ผมเอาไปก็คือ ผมจะมาตีป้อมนะครับ ตีในส่วนของ สเตจอีเวนต์เป็นหลักนะ ก็ให้ critical มันแรงขึ้น นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องอัพพวกนี้ให้เป็น 80 ก่อน 90 ประมาณนี้ ถ้า เหรียญมันน้อยก็คงจะอัพให้มัน 80 ทุกอันก่อนนะครับ เนี่ยยังอยู่ที่ 60 อยู่เลยบางอัน ในส่วนของการเล่นเนี่ยถามว่าผมเล่นมานานเท่าไหร่ ตอนนี้เล่นมาทั้งหมด 1 ปีกับ 9 เดือนนะครับ กำลังจะ 9 เดือน 1 ปี 9 เดือนนะ ถ้าถามว่าผมเคยเล่นในส่วนของ Line Ranger ไหม เคยเล่นนะครับ เคยเล่นในส่วนของซีซั่นแรกนะครับ แล้วก็เลิกเล่นไปประมาณ 2 ปีถึง2 ปีนะ เลิกเล่นไป 2 ปี 2 ปีกว่า แล้วค่อยกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะพอรู้ในส่วนของ การใส่เกียร์อะไรต่างๆ ผมก็มาศึกษาอีกทีนึงนะ ช่องที่ผมศึกษาหลักก็มี TK Ranger นะครับ การใส่ช่องลดแร่อะไรต่างๆนะครับ วิธีการ เลือกตัวละครนะ เลือกปั้นเนี่ยก็คือที่แรกผมจะใช้กบดำเนี่ยยัดไปก่อน แต่ว่ามันยังไงมันต้องครบ 20 ตัวนะครับ ถึงค่อยปั้นทีหนึ่ง เนี่ย ตอนนี้มี 11 ตัวแล้วครับ รอปั้นตัวใหม่ ถ้าเปิดตัวใหม่มาได้ก็คงปั้นเบาตัวตลกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เวล 140 ก็ใช้ได้อยู่นะ นี่ทีแรกผมปั้นแชมเปญไป นี่กบดำ8 ดาว ผมยัดแชมเปญไป 3 ตัว เสียดายมากครับ ช่วงหนึ่งที่มันมีตารางล็อกอิน รายเดือนอ่ะ มันจะมีกบดำ8 ดาวมาให้เดือนละ1 ตัวนะ แล้วก็ในส่วนของหอคอยนานๆอ่ะ มันมาให้อยู่แล้ว ประมาณเดือนหนึ่งจะได้ประมาณ 2 ตัวนะครับ โอ้แต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่มีธาตุแสงธาตุมืดไง ก็เลยไม่ได้เก็บไว้ฮะ ดีที่ผมเก็บไว้อยู่ 12 ตัวมั้ง แต่เปิดเบลโยมิได้พอดีนะ ก็โอเคหน่อย ไม่งั้นผมปั้นแม็กไป น่าจะเดือนธันวาละ เสียดายอยู่ครับ เหลือ เดือนเมษายนนี่ผมก็จะคงจะ ปั้นเป็น hyper ได้ละ ในส่วนของเบลโยมินะครับ เกียร์ก็ผมจะใส่ประมาณนี้ เน้น damage หน่อย แล้วก็เน้นเลือดนะฮะ ส่วนระยะสร้างก็ 6.9 วิ ปกติผมใส่เป็นเกียร์ลดระยะสร้างนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็จะปั้นเป็น hyper master อยู่แล้ว ก็เลยเน้นถึกไปเลยดีกว่า เดี๋ยวมันปล่อย มันก็จะเหลือ 5.5 วิเอง นะก็จะประมาณนี้นะในส่วนของ ID หลัก เล่นไปเรื่อยฮะ ส่วน stage event เดี๋ยวรอตัวเกมเขาจัดการดีกว่า แล้วก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมากครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ